สรุปซีรีส์ ALICE IN BORDERLAND ซีซั่น1และ 2 แบบสั้นๆ ทบทวนเรื่องราวก่อนไปดูซีซั่น3 ที่เรากำลังจะได้ดูทาง Netflix ในซีซั่นแรกเรื่องราวจะเล่าถึงอาริสุชายหนุ่มผู้ติดเกมและเพื่อนสนิทอีก 2 คนคือโจตะกับคารุเบะคนนี้ วันหนึ่งพวกเขาได้ค้นพบว่าตัวเองติดอยู่ในเมืองโตเกียวร้างกลางแยกชิบูย่าที่ไม่รู้ว่าผู้คนหายไปไหนหมด ต่อมาทั้ง 3 คนได้รับตั๋วที่จะพาเข้าสู่เกมที่ต้องเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดในโลกใบนี้ เกมแต่ละเกมจะกำหนดความยากด้วยไพ่และไพ่แต่ละแบบมีความหมายคือ ถ้าเป็นไพ่รูปข้าวหลามตัดจะเป็นเกมที่ต้องใช้ไหวพริบและสติปัญญา ถ้าเป็นไพ่ดอกจิกเป็นเกมที่ใช้ความร่วมมือและความเป็นทีม ไพ่โพธิ์ดำคือเกมที่ต้องใช้พละกำลังและความแข็งแรงของร่างกาย และไพ่ที่โหดที่สุดคือไพ่โพธิ์แดงมันคือเกมจิตวิทยาและการหักหลัง ส่วนความยากความโหดของเกมจะขึ้นอยู่ที่ตัวเลขบนไพ่ เมื่อเล่นเกมชนะผู้เล่นจะได้รับวีซ่าใช้ในการต่ออายุเพื่อมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แต่ถ้าเล่นเกมแพ้หรือวีซ่าอายุหมดจะถูกเลเซอร์ยิงจนตุย ในซีซั่นนี้อาริสุและเพื่อนๆต้องเอาชีวิตรอดจากเกมต่างๆ ที่อันตรายขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้อาริสุได้พบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในเกมสุดโหด7โพแดง อาริสุกลายเป็นคนหมดอาลัยตายอยากจนได้มาพบกับนางเอกอูซังิที่ช่วยชีวิตเขาไว้ และทั้งคู่ก็กลายมาเป็นคู่หูคนสำคัญในการเอาตัวรอดจากโลกใบนี้ ทั้งคู่ได้รู้การมีอยู่ของ The Beach ซึ่งเป็นสถานที่ผู้รอดชีวิตที่มารวมตัวกันเพื่อตามหาผู้บงการและหาทางออกจากดินแดนมรณะนี้ให้ได้ อาริสุและอูซังิได้เข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งภายใน The Beach สุดท้ายพวกเขาต้องเข้าร่วมเกมไขปริศนาที่อยู่ภายในนั้น เพื่อความอยู่รอดของตัวเองและเพื่อนๆที่เหลืออยู่และเอาชนะมาได้ จบเรื่องราวในซีซั่นแรกใครอยากดูสรุปซีซั่น2ต่อกดติดตามไว้เดี๋ยวมาต่อให้คลิปหน้า